สิบสี่ พฤษภา การจากลาดุจโลกสลาย บุ้งจากไป เก้า เดือนไวเหมือนฝัน แต่ความยุติธรรมช่างล่าช้าและเงียบงัน รอถึงวันทวงคืนด้วยความจริง ก่อนความหวังจะมาถึง ความตายคือคำตอบ แด่คนแหกกรอบจึงพรากชีวิตด้วยกฎหมาย เพื่อไม่ให้อำนาจถูกทำลาย แม้มีคนโดนทำร้ายก็จำยอม ขอเดิมพันทั้งชีวิตเพื่อส่งเสียง ยืนข้างเคียงประชาชนและผู้สูญหาย แด่วิญญาณเหล่านักสู้ที่ต้องตาย จะก้าวไปเพื่อมุ่งสู่การเปลี่ยนแปลง ร่วมปฏิรูปศาลให้เที่ยงธรรมและโปร่งใส คือลมหายใจไร้อิสรภาพที่กักขัง ทวงความปลอดภัยจากกรมราชทัณฑ์ เพื่อสานฝันปณิธานบุ้งให้เป็นจริง
เดินผ่านดูชีวิต สักทิศต้องสำนึก ท้าทายความรู้สึกพาเลยอุดมการณ์ ผลลัพธ์อย่างที่เห็นชี้เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร เขาปล่อยเธอแล้วนะ บุ้งเนติพร อาวรส่งเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอมาทวงความเป็นธรรมจนเธอต้องตายหัวใจเธอใหญ่กว่าใครหลายคนเดินผ่านด้วยชีวิต สถิตต้องสำนึก สาทายความรู้สึก ว่าลึกอุดมการณ์ผลลัพธ์อย่างที่เห็นชี้เช่นเป็นหลักฐานบูชาอุดมการณ์น้องบุ้งเนติพร
อันนี้เป็นบทกวีนะคะที่เราได้รับเกียรติแต่งโดยพี่รอนฝันตะวันเศร้านะคะก็เลยเราก็เลยเอานำบทกวีนี้เนี่ยมาอ่านให้ทุกๆคนฟังในวันนี้เลยนะคะเนื่องในโอกาสครบเก้าเดือนที่พี่บุ้งจากเราไป อาจจะเป็นบทกวีที่ยาวนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากๆจริงๆก็ ชื่อบทกวีว่าบทกวีเนติพรวรรณกรรมค่ะ เธอจะเป็นวรรณกรรมเช่นใดนับจากนี้ เป็นคำถามที่มักปรากฏราว after shock เกิดขึ้นเสมอ เมื่อใครสักคนไม่กลับมา เมื่อนั้นคือการกลายเป็นวรรณกรรม พูดถึงและรำลึกถึงไปอีกยาวนาน เท่ากับการยังไม่ปรากฏของความยุติธรรม วรรณกรรมเป็นของเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือหลาย ซึ่งถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อการเย้ยหยันมวลมนุษย์ ทั้งผู้ที่กำลังอ่านโดยไม่นึกถึงเนื้อแท้ของมัน ทั้งผู้ที่อ่านแล้วโกหกต่อคำนึงแห่งตัวเองว่ามันไม่มีอะไร ทั้งผู้ที่อ่านแล้วโดยไม่คิดถึงสิ่งใดมากไปกว่านิทานหลอกเด็ก นิทานที่ยังคงหลอกเด็กและผู้ใหญ่เหล่านั้น ลวงหลอกให้เชื่อมาตลอดว่าหัวใจพวกเขาเป็นเอกราช มนุษย์ย่อมเป็นเจ้านายเหนือสารพัดสิ่ง นิทานจึงยังลวงหลอกข้ามยุคข้ามสมัย ในทุกขณะที่เราล้วนคือทาสของสารพัดอย่าง ยอมเป็นทาสแด่บางบัลลังก์และบางเงา จากนี้เธอจะเป็นวรรณกรรมเช่นใด บนหน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยสีอันหนืดข้น ละเลงเรื่องราวไปทั่วทุกบรรทัด อาจจะเป็นการว่าด้วยจินตนาการแห่งการถูกกดขี่ ว่าด้วยเป็นปีศาจต่อระบบแห่งบางสิ่ง ความตายของเด็กเลวทรามคนหนึ่ง ซึ่งถูกความเชื่อทรยศและถูกทรมานด้วยความรัก เจ้าหญิงที่จะไม่ยอมงอมืองอตีนรอเจ้าชาย คว้าดาบและขวานเข้าโรมรันกับพญามังกร นางเงือกน้อยที่ยืนยันในอัตลักษณ์แห่งครีบหางโดยไม่ง้อมนุษย์เพศผู้ หรือที่น่าเศร้าคือการเป็นหน้ากระดาษว่างที่ถูกสั่งห้ามไม่ให้เขียนความจริงลงไป เธอคงจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็น หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่คนอื่นอยากให้เป็น มันคงแล้วแต่ต้นทางของแสงแดดที่ทำองศาแต่ละช่วงวัน มันคงแล้วแต่ตำแหน่งแห่งดาวในแต่ละค่ำคืน เพราะเธอได้เป็นอีกหนึ่งในจำนวนของหนุ่มสาวมากมาย ผู้เริ่มต้นออกเดินทางแต่ไม่มีวันกลับมา ในความชัดเจนที่สุดขณะนี้ เธอคืออัตชีวประวัติที่ยังคงคั่งค้าง ไม่มีวันกลับมาตราบเท่าที่สงครามทางชนชั้นยังไม่จบ สายเกินไปในผืนแผ่นดินหนึ่ง หน้ากระดาษมากมายยังคงคั่งค้าง มีหน้ากระดาษมากมายที่ถูกทำให้ขาดตอน พวกมันฉีกกระดาษเพื่อไม่ให้ถ้อยคำถูกร่าง หักปากกาและดินสอ กลืนกินแท่งถ่านชาโคและกราไฟต์ ก่อเขื่อนกั้นมหาสมุทรแห่งหมึกทุกเฉดสี เพียงเพื่อการไม่ให้เขียน เฉกเช่นการตัดตอนสายลมแห่งการปฏิวัติ พวกมันอาจฆ่าได้แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่ความฝันของผู้หญิงคนหนึ่ง พวกมันอาจฆ่าได้แค่เด็กเลวคนหนึ่ง ไม่ใช่ลูกธนูที่ไม่เคยเสียใจกับการพุ่งไปข้างหน้า พวกมันอาจฆ่าความเปลี่ยนแปลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้รู้อยู่แก่ใจว่าไม่อาจทำลายความเปลี่ยนแปลงได้ ต่อให้เรื่องราวของเธอ จะถูกลดทอนให้เป็นได้แค่วรรณกรรมในเสียงกระซิบ ในดินแดนที่ฆ่าคนดีคนหนึ่ง และปล่อยให้คนเหี้ยอีกคนหนึ่งขึ้นมาปกครอง มีสักวันที่เสียงกระซิบจะกลายเป็นคำบอกเล่า การบอกกล่าวจะกลายเป็นการตะโกน มุ่งสู่การตะโกน ในดินแดนที่คนเหี้ยปกครองได้ด้วยการสั่งให้คนดีตายสักคนสองคน คนดีที่เหลือจึงไหว้สวยกันทุกคน คนดีที่เหลือจึงกราบเหี้ยได้ทุกคน เมื่อมีคนดีตายเป็นตัวอย่างสักคนสองคน และนี่คือบทกวีจากพี่รอนฝันตะวันเศร้าค่ะ ก็ขอบคุณบทกวีเพราะๆไพเราะนี้นะคะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เอ่อคอยอยู่เคียงข้างเรามาเสมอในวันที่เราไม่มีใคร ในวันที่เราไม่ไม่รู้ว่ามองไปจะเหลือใครอีกไหม บุคคลคนนี้นะคะ เป็นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งที่ยังคอยอยู่เคียงข้างเรามาตลอด ทำให้พวกเราสามารถเอ่อเดินต่อไปในเส้นทางนี้ได้ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตามนะคะ ขอเชิญป้าทิชานะคะ ขึ้นมาพูดถึงพี่บุ้งด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอเค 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 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ป้ามนเนาะ วันนี้เสียงไม่สบาย ขอโทษด้วย ก็ยินดีที่จะมายืนเคียงข้างเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์มันจะพลิกผันไปอย่างไงก็ตาม จะเลวร้ายกว่านี้ แล้วก็ถ้าจะดีกว่านี้ก็ยิ่งดีใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราก็ขอเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะมีผู้ใหญ่อีกหลายคนที่ไม่ได้มายืนตรงนี้ แต่เราก็เชื่อว่าผู้ใหญ่เหล่านั้นก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างเด็กๆนะคะ วันนี้ครบรอบ เก้า เดือนแล้วใช่ไหม เก้า เดือนแล้วนะที่บุ้งจากเราไป อีกไม่กี่เดือนจะครบรอบหนึ่งปี บทกวีได้บอกไว้วรรคหนึ่งสำคัญว่าเขาฆ่าคนคนหนึ่งได้ แต่เขาไม่สามารถฆ่าความฝันอันยิ่งใหญ่ของเด็กคนนั้นได้นะคะ ซึ่งเราก็ทราบดีว่าตอนที่บุ้งเสียชีวิตเขาอยู่ในเรือนจำ บุ้งอดอาหาร บุ้งใช้ บุ้งไม่มีอาวุธ แต่บุ้งใช้ร่างกายของตัวเองเป็นอาวุธนะคะ ใช้ร่างกายของตัวเองเป็นอาวุธโดยการอดอาหารนะคะ ซึ่งนักสู้จำนวนหนึ่งก็ได้ใช้แบบนั้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีนักสู้ที่กล้าหาญขนาดที่ว่าถึงที่สุดอาจจะต้องจบลงด้วยความตาย เราอาจจะไม่ได้มีนักสู้แบบนั้นเยอะนัก ดังนั้นการตายของบุ้งมันจึงสั่นสะเทือนต่อความรู้สึกของพวกเราทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ จริงๆเราก็เหมือนเอาเปรียบบุ้ง ถ้าบ้านเมืองนี้จะเปลี่ยนแปลงอีกสักครั้งหนึ่ง เราต้องไม่ลืมนะว่าเรามีลูกหลานของเราเอาชีวิตเป็นเดิมพันไปแล้ว ถ้าเราจะมีชีวิตอยู่บนความสุขสบาย เราเอาเปรียบเขาเนาะ ดังนั้นเรามีราคาที่ต้องจ่ายเพื่อคนที่ตายไปก่อนเราทำอะไรได้เพื่อให้มันดีขึ้น เราจำเป็นจะต้องทำนะคะ อีกไม่กี่เดือนจะครบรอบหนึ่งปีของบุ้ง และอาจจะสองปีหรือสามปี ถ้าประเทศนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลง เราจะต้องไม่ลืมเหตุการณ์นี้ เพื่อทำให้เรื่องราวของบุ้งตายไปแค่ตัวเท่านั้น แต่ความคิดการต่อสู้ แล้วก็พลังทั้งหมดทั้งมวลที่บุ้งได้ทิ้งเอาไว้กับเรา มันจะขับเคลื่อนต่อไป มีสัญญาณที่ดีมากตอนที่ตะวันปรึกษาป้าว่าเมื่อครบรอบหนึ่งปีการตายของพี่บุ้ง ตะวันอยากใช้พื้นที่แห่งนี้จัดงานให้กับพี่บุ้ง แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคนในประเทศนี้ที่เป็นผู้ใหญ่จะจะเห็นการจัดงานนั้นเป็นเรื่องที่สมควรที่จะทำเพื่อส่งต่อพลังอันยิ่งใหญ่ของผู้พี่บุ้งได้หรือไม่ เราก็คุยกัน ระหว่างที่คุยกันยังไม่ได้ได้คิดอะไรเลยเนาะ เมื่อกี้บังเอิญป้านั่งอยู่ที่ตรงทางเข้าหอ มีผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีเลย คุณสานนท์รองผู้ว่า ป้าก็เลยจับมุมมานั่งคุยกัน ว่าน้องเขาคิดแบบนี้ ขอได้ไหม แล้วจากนั้นก็ไปตามตะวันมา ซึ่งคุณสานนท์รับปากเราแล้วเนาะว่าให้ตะวันไปเขียนสิ่งที่อยากทำในวันที่ครบรอบการตายหนึ่งปีของพี่บุ้งมา หอศิลป์ยินดีที่จะให้ ตะวันและทีมทำสิ่งนั้นนะคะ ต้องขอบคุณคุณสานนท์และป้าก็ยังเชื่อว่ายังมีผู้ใหญ่ใจดีในประเทศนี้อีกเยอะเพียงแต่ว่าจะกล้าแสดงตัวหรือไม่กล้าแสดงตัว อันนั้นก็แล้วแต่สถานะของเขาเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณพวกเอ่อ เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรเนาะผู้ใหญ่ใจดีของพี่บุ้งที่ยืนอยู่ตรง
วันนี้นะคะหนึ่งวันทันเหตุการณ์ ครบรอบเก้าเดือนที่ บุ้งตลาดนะคะขอชวนให้ทุกคนนะคะ
อุดมการณ์ ผลลัพธ์อย่างที่
มาร่วมกันวาง
ที่ฉันเป็นหลักฐาน
ด้วยนะคะ
บูชาอุดมการณ์น้องบุญเนติพร